สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สิบ สิบนะครับ คืนวันที่สิบ วันพฤหัส ในเดือนกรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้วันที่เราถ่ายทำรีวิวก็เป็นปี หกแปด นะครับ ราคาปืนตัวนี้ก็คือปืนยาวแก๊สนะฮะ ราคาณปัจจุบันนี้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวที่เรากำลังจะรีวิวนี้นะครับ แต่ถ้าใครไปดูรีวิวในปี หกเก้า ปี เจ็ดสิบ แล้วราคามันขยับขึ้น สามร้อย ห้าร้อย นะครับ หนึ่งพัน ก็อย่าตกใจนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่เราถ่ายทำกันในช่วงของปี หกแปด นะครับ อ่ะ เก็บไว้เป็นผลงานของช่องนี้นะครับ Gas Blowback WE มันจะเป็นรุ่น อ่า เอ เค นะครับ เพื่อนๆครับ เจ็ดสี่ UN ครับ AK เจ็ดสี่ UN เปิดกล่องมาครับ เขาจะแพ็คมาแบบนี้นะครับ โรงงาน WE เขาจะแพ็คมาแบบนี้ จะมีตัวช่วยโหลดลูก ตัวปืน แมกกาซีน นะครับ แล้วก็คู่มือเขาจะให้มาแบบนี้เลยนะครับ อ่า นี่ครับ ก็จะเป็นคู่มือของเขา มีอะไรบ้าง นี่คือรุ่นนี้นะครับ เจ็ดสี่ UN แต่ถ้าเป็น เจ็ดสี่ ยู เอ็น บี ก็จะเป็นท้ายสไลด์นะครับ แต่ถ้าเป็น AK เจ็ดสี่ พี เอ็ม ซี ก็จะเป็นตัวหน้ายาวนะครับ แต่ของเราวันนี้ที่จะรีวิวเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าเราได้สินค้ามาประมาณ สี่ ตัวนะครับ ประมาณ สี่ ตัวหนึ่งลังนะครับ คือถามหากันเยอะมากว่าปืนแก๊สมีอะไรบ้าง อ่ะ เราก็เอาปืนแก๊สที่มีอยู่ตอนนี้มารีวิว <laughs> นะครับ มา ตัวนั้นคือตัวที่แบบแพ็กเกจแบบสดๆซิงๆจากโรงงาน อันนี้คือตัวที่เราเคยแกะแล้วนะครับ เคยแกะมาทำรีวิว อ่า อัปเดตสินค้าที่มาใหม่เนาะ เมื่อประมาณสักเดือนที่แล้ว นี่ครับ พอเปิดกล่องมาแล้วแยกข้างในมาจะมีอย่างนี้นะครับ มีตัวปืนนะครับ มีแมกกาซีน แล้วก็มีตัวช่วยโหลดลูกนะครับ แล้วก็มีคู่มือ ราคา หนึ่งสามห้าศูนย์ศูนย์ ปืนเป็นบอดี้โลหะนะครับ โลหะที่เรียกว่าเนี่ย คำว่าโลหะนี่คือเป็นทั้งอลูมิเนียม เป็นทั้งอลลอยนะครับ เป็นทั้งเหล็ก เป็นทั้งพลาสติกประกอบส่วนประกอบผสมผสานกันไป เอามาทำในอุตสาหกรรมปืนบีบีกันอัดแก๊สนะครับ อ่ะ นะครับ มีแค่นี้นะ ขออนุญาตเอากล่องลงก่อน เรามาดูในส่วนของตัวปืนครับ ผมอยากจะแจ้งให้เพื่อนๆทราบว่าตัวปืน ผมเตรียมแม่เหล็กไว้อันหนึ่งนะครับ นี่คือแม่เหล็กมอเตอร์ปืนบีบีกันไฟฟ้า นี่คือไขควงนะครับ แม่เหล็กนี้เป็นแม่เหล็กแรงดันแรงดูดสูง อ่ะ ผมแตะที่ปลอกลดแสงนะครับ ตัวปืนเนี่ยครับเป็น body โลหะทั้งตัว หรือจะเรียกว่า body เหล็กเลยก็ว่าได้นะครับ WE ไต้หวันงานดีอยู่แล้วนะครับ อันนี้พันท้ายนะครับ อ่า เอ เค มันต้องดิบๆเถื่อนๆใช่ไหมครับ เขาก็ทำได้นะครับทำเหมือนปืนจริงเลยอ่ามาดูตรง body นะครับ body ปืนก็นี่ฮะ หนักๆแบบนี้เลย อันนี้ body มันหนักเนาะ แต่ว่าแม่เหล็กอะดูติด นะครับ body ปืนตัวหลังเต่าอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ ฝั่งนี้ อ่า ตัวปรับโหมด แม่เหล็กตูดติดหมดนะครับ พวกนี้ เอาง่ายๆว่าเป็น body เหล็ก เป็น body เหล็ก เป็นปืนแก๊ส blowback นะครับ ไม่ใช่ปืนไฟฟ้านะครับ ต้องเติมแก๊สที่ magazine ต้องเติมแก๊สที่ magazine ตัวนี้ อันนี้เป็นวาล์ววาล์วจ่ายแก๊สนะครับ วาล์วเติมจะอยู่ตรงนี้นะครับ ความแรงปืนก็อยู่ราวๆประมาณ สี่ร้อย นะครับ ตัวปืนก็ดูสวยงามเลยนะรุ่นหมาดุอ่าตัวนี้ก็พับท้ายได้ พับท้ายได้นะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ แล้วเวลาเปิดก็ดึงนะฮะ เวลาพับมาก็อย่างนี้นะครับ มันจะมีตัวล็อกอยู่ มันจะดึงออกไปได้นะครับ เราต้องกด ใช้ปลายนิ้วชี้นะครับ กด เห็นไหมครับ กดดึงดึงแบบนี้นะครับ แล้วก็พับท้ายออกมา พอพับท้ายมาเสร็จปุ๊บ พอเราจะเอาเข้าเป็นตำแหน่งปืนยาวใช่ไหมครับ เราก็ดันนิดนึง ออกแรงนิดนึงนะครับ มันจะ เป็นลักษณะแบบ อ้าว ขออภัยต้องกด ต้องกด นี่นะครับ มันมีปุ่มตัวล็อกเป็นตัวแกน แกนกดอยู่ตรงนี้นะครับ กด อันนี้ล็อกแล้วนะ กด กดทำไมครับ กดเพื่อจะพับออก กับพอ พอจะเปิดท้ายออกก็กดเหมือนกัน กดเพื่อจะกดท้ายเข้า ประมาณนี้นะครับ มีรางติดอุปกรณ์เสริมครับเพื่อนๆครับ มีรางสำหรับตรงนี้นะ มีเมาส์เนาะสำหรับสไลด์ราง รางก็เป็นรางแบบปลดเร็วนะครับ ก็คือเป็นรางสไลด์เสร็จปุ๊บจะมีขาเฉียงขึ้นมา แล้วก็จะมีราง ยี่สิบ มิลเพื่อติด red dot ติด scope แล้วแต่ว่าจะชอบแบบไหนนะครับ รางมีตัว หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัว หกร้อยห้าสิบ บาท โหมดการยิงของตัวปืน มี นอกจากอ่าเป็นตัวที่เป็นตัว tactical แล้วนะครับ มันจะมีโหมดการยิงที่เป็นโหมดการยิงแบบ แบบแต่งมาด้วยนะครับ ออกแบบมาให้เราเอานิ้วเกี่ยวได้ง่ายขึ้นใช่ไหมเนี่ย สมัยก่อนถ้าเป็น เอ เค ทั่วไปก็จะดันจับแต่ข้างหน้านี้ใช่ไหม แต่ตอนนี้มี อ่า ง่ายขึ้นนะครับ นี่คือโหมด safe ลงมาตรงกลางเป็นยิง full auto นะครับ safe แล้วก็ full auto ลงมาล่างสุด เป็นยิง semi นะครับ ปุ่มปลดแม็กอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะ อ่ะ ตัวนี้เป็นคันลังครับ คันชัก ติด safe นะครับ เราจะชักไม่ได้เพราะมันติด safe ถ้าเราต้องการ ดึงเล่นก็ปรับลงมาโหมด semi หรือ auto ก็ได้ มันจะดึงได้ เราก็จะเห็นลูกเลื่อนนะครับ ลูกเลื่อนปืน จะคล้ายๆกับปืนจริงเลยใช่ไหมฮะ มีตัวชุดลำเลื่อน มีชุดลูกเลื่อน อ่า ถ้าเราต้องการดูภายในเรากดด้านหลังนี้ครับ กดตำแหน่งนี้นะ กดเข้าไป เรายกออกครับ นี่ฮะ นี่คือชุดลูกสูบหรือชุดโบรนะฮะ เวลาดึงก็ลักษณะแบบนี้เลย แต่มันอัดแก๊สนะ ถ้าต้องการถอดออกก็แค่ดันครับ เหมือนกับปืนจริงนะ คล้ายๆกันถอดแบบนี้ดัน ดึง ดึงชุดนี้ออกมา ชุดสปริงคอยออกมา ประมาณนี้ แล้วก็ดึงชุดยิงออกมาแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นนี่ฮะ ตัว hop up hop up มันปรับตัวนี้ครับเพื่อนๆครับ ใช้มือหมุนเป็น ถ้าถ้าพูดพูดถึงก็ปืนไฟฟ้าก็เป็น ตัว เรือน hop แบบคล้ายๆทรงโพวินเนาะ ตัวนี้มันจะอยู่นี้ครับ ตัวปรับ hop up ของปืนตัวนี้ นี่ดันตัวนี้ดันได้ไหม ดันนี้เคลียร์ได้ หาอะไรมาดันก็ได้ครับ เวลาเคลียร์หรืออาจจะใช้นิ้วล้วงเข้าไปปรับ hop หมุนตามเข็มนาฬิกาลูกเหินนะครับ หมุนทวนเข็ม นาฬิกาลูกมุดเนี่ยปรับเนี่ยปรับได้แต่ผมใช้ตะเกียบค่อยๆเขี่ยก็ได้ใช้ไม้เขี่ยเอา ประมาณนี้นะครับ เอาละประมาณนี้พอหอมปากหอมคอเราก็จะเห็นลูกสูบเขานะครับ ลูกสูบอยู่ตรงนี้ เพื่อพ่นแก๊สเนาะ ลูกสูบอยู่เนี่ยปลายลูกสูบนะครับ สมราคานะเพื่อนนะหมื่นกว่าบาท ถามว่าปืนแก๊สทำไมแพง อืม ก็น่าจะแพงเรื่องพวกชุดกลไกพวก การออกแบบดีไซน์อะไรพวกนี้นะครับ ผมเองก็ไม่ค่อยจะเอาปืนยาวแก๊สมาขายสักเท่าไหร่ เพราะว่าราคามันสูงนั่นแหละ แต่ก็มีคนถามหาเยอะมากนะครับ ปืน Golden Eagle ทรง เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ นะครับ ไม่มีเข้าเลยนะครับ สองปีแล้วนะ เพราะว่าโควต้านำเข้าทางกรมการปกครองยังไม่ออกให้นะครับ แต่ข่าวดีครับ เร็วๆนี้จะมีปืนทยอยเข้ามานะครับ เพราะว่า ทาง <coughs> ทางกรมการปกครองก็เริ่มนะครับ เริ่มจะ ผ่อนปรนมาบ้างแล้วนะครับ เห็นผู้นำเข้าบอกมี ทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีการทำเรื่องขอไปก็มีการเซ็นมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอครับ อีกสัก <coughs> อีกสักประมาณ สองสาม เดือนนะครับ ก็จะมีปืนยาวไฟฟ้าทยอยเข้ามา บ้างแล้ว แต่คงจะไม่เยอะนะครับ เพราะเขาคงจะเขาเรียกว่าจำกัดจำนวนการนำเข้าเนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วเวลาใส่กลับนะครับ ดัน โชว์แต่ปืนยาวในแต่ละ แต่ละค่ายเนี่ย ถ้าเป็นพวกปืนแก๊สเนี่ย ที่มาในไทย นอกจากยี่ห้อ ดับเบิลยู อี นะครับ ดับเบิลยู อี เพื่อนๆ ถ้าเป็นปืนยาว ดับเบิลยู อี นะหมื่นกว่าบาทหมดเลย ไต้หวัน แต่ถ้าเป็นปืนจีน Golden Eagle ปืน มียี่ห้อเดียวนะ ปืนยาวแก๊สก็จะมี Golden Eagle ที่ทำเข้ามาในไทยก็ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน แล้วแต่ขนาดไซส์รุ่น body นะครับ แต่ส่วนใหญ่ งานจีนโกงก็จะขายดี คนก็จะทำหากันเยอะ แต่ถ้าเป็น เอ็ม โฟร์ ของ ของยี่ห้อ ดับเบิลยู อี หมื่นสามห้า หมื่นสองห้า นะครับ ผมผมทำรีวิวอัปเดตสินค้าปืนยาวแก๊สที่มาใหม่ พวก เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ ใช่ไหม มาแค่รุ่นละสามตัวห้าตัวก็หมดหมดเร็วมากๆนะครับ สกาเนี่ยก็หมดเร็วเหมือนกัน แต่ตอนนี้ที่ผมเหลืออยู่ก็คือ เอ เค ตัวนี้ก็เลยเอามาทำรีวิวให้นะครับ เหลืออยู่ประมาณสี่ตัวนะครับ ก็ไม่เยอะ อ่ะโอเค รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรละ มีชุดโบชุด safe ชุดอะไร เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักนะครับ มา ปืนยาวแก๊สถ้าเป็นทรง เอ เค เราเหลือรุ่นเดียวตัวนี้นะครับ เอ เค เจ็ดสี่ UN น้ำหนักเท่าไหร่ครับน้องชาย
สองพันเจ็ดร้อยสี่ครับ
สอง สองโลเจ็ดขีด สองพันเจ็ดร้อยสี่ เสริมแม็กเข้าไปดิแม็กตัวหนึ่ง สามหนึ่งสองแปด สามโลกว่าๆครับเพื่อนๆแมกกาซีนเนี่ยตัว กรอบนอก body นะครับกรอบนอก body เนี่ยเป็น พลาสติก เอ บี เอส นะครับแต่ไส้ในเขาเป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมแล้วจานท้ายเป็นเหล็กนะครับ ก็ทำให้เหมือนกับปืนจริงนะฮะ <coughs> แล้วก็ตัวเดี๋ยวผมใส่อย่างนี้ดีกว่า ผมใส่แม็กเข้าไปเลยดีกว่า อ่ะมามาดูอีกทีนึง สามหนึ่งสองแปด ไอตัวนี้ที่อยู่ในกล่อง <coughs> สามโลกว่าๆตัวนี้ที่อยู่ในกล่องคือตัว Speed Loader หรือช่วยโหลดลูกนะครับเดี๋ยวผมบอกวิธีใช้ให้แต่มันมีวิธีที่เร็วกว่านั้นเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกทีนึงมาดูเรื่องความยาวครับ ความยาวปืน เจ็ด สิบ สี่เซนติเมตรหรือประมาณยี่สิบเก้านิ้วนี่คือยาวนะ ความยาวความสูงก็ประมาณคร่าวๆเนาะ หนึ่งฟุตเนี่ยจากแม็กจากอะไร ถ้าเกิดความสูงโดยประมาณสิบ สิบกว่าเซนเองนะครับกระเป๋าก็ใช้ไซส์ ไซส์แปดสิบ หกสิบสบาย อ่ะถ้าลองพับดูมันจะเหลือเท่าไหร่ ยิ่งพับยิ่งสั้น ห้าสิบเซน นะพับแล้วเหลือห้าสิบเซน ปืนนี้ปืนตัวนี้นี่ อ่าถ้าเป็นสไตล์อาหรับก็จะใส่เสื้อโค้ทแล้วก็แบบ เอาไว้ห้อยคอไว้อย่างนี้เนาะแล้วก็ใส่ชุดคลุม <laughs> เราจะใช้ก็ควักออกมาแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับ เอ เค สี่เจ็ด เอ เค เจ็ดสี่ อันนี้เป็น เอ เค เจ็ดสี่ UN เนาะ ประมาณนี้นะครับห้าสิบเซนเองเล็กนิดเดียวขนาดน้ำหนักความเร็วกระสุนเดี๋ยวเรามาดูความเร็วกระสุนกันวิธีการเล่นมาครับ วิธีการเล่น ไอ้ตัวนี้ที่แถมมาในกล่อง มันจะเวลาดึงออกมันจะหนืดนิดนึงนะครับแต่มันต้องดึงออกเนาะ เวลาดึงออกมันจะมันจะติดแถวๆหนืดแถวๆเนี้ยดึงออกแบบดึงออกมาเสร็จปุ๊บ ไอ้ปากตัวนี้มันถอดได้นะครับ มันถอดได้มันหมุนได้ ปากประกบ วิธีเล่นก็เนี่ยประกบแบบนี้ นำลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ มาหยอด มันจะให้ใส่อยู่ประมาณสิบห้านัดนะครับแมกกาซีนจะบรรจุอยู่ประมาณสามสิบนัด อันนี้เลยอันนี้เลย เวลาเราใส่ลูกเราต้องใส่ ใส่แค่นี้นะครับ มันจะมีตำแหน่งบอกก็คือสิบห้านัดอย่างนี้นะ ถ้าถามว่า ถ้าใส่เต็มได้ไหมใส่เต็มได้ครับแต่มันจะกดหลอดไม่ได้ดังนั้นมันต้องใส่ตามจำนวนที่มันบอกก็คือสิบห้านัด แล้วเอาขีดตัวนี้นะครับขีดตัวที่มันมีตัว mark อยู่เนี่ยลงมา แล้วเพื่อนๆลูดลงครับ ลูดลงไป ลูกปืนก็จะเข้าไปอยู่ในนี้ นะครับ นี่คือ ของที่เขาแถมมานะครับ แต่ของเราจะเป็นอย่างนี้ speed loader ตัวปืน หนึ่งสามห้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ สิ่งที่ควรจะต้องมีเพื่อให้มันยิงได้ก็ต้องมีแก๊สครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราจะต้องเติมแก๊สกัน แก๊สหนึ่งกระป๋อง นะครับ สองร้อยห้าสิบ บาท แก๊สแรงนะครับ สิบสอง เค จี ลูกปืนหนึ่งถุงนะครับ จะเป็นสีส้มหรือสีเขียวแล้วแต่เลือกได้เหมือนกันหมดนะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ เท่ากัน ราคาถุง สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สี่พัน นัดนะครับ แก๊สลูกนะ แก๊ส สองร้อยห้าสิบ ลูก สองร้อยห้าสิบ ซิลิโคน สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ speed loader หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่เซตนี้ถ้าซื้อพร้อมปืนผมจะคิดอย่างนี้ ราคาปกติ สองร้อยห้าสิบ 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 หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ เซตนี้จะอยู่ที่ อ่า เก้าร้อย บาท แต่ถ้าซื้อพร้อมปืนเอาไป สองร้อยห้าสิบ แต่ตอนนี้นะครับ อ่า สองร้อย นะครับ อันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้ร้อยเดียว จะเท่ากับตัวเนี้ยชุดเนี้ยนะครับ สองร้อยห้าสิบ สองร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็หนึ่งร้อย เป็นเจ็ดร้อยบาท เพื่อนๆเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ ในโปรที่ซื้อพร้อมปืนนะ มาบวกกับอีก ค่าขนส่งสามร้อย จะเท่ากับ หนึ่งพัน บาท นะครับ เท่ากับชุดพร้อมเล่น ชุดนี้ รวมส่ง หนึ่งพัน บาท บวกกับปืนนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ชุดพร้อมเล่นรวมส่ง ถ้าเกิดซื้อเป็นเซตเนี่ยก็จะค่อนข้างคุ้มนะครับ ลูกปืนที่ เอาไปสองร้อยพอนะครับ แล้วก็ตัวลูกไอตัวแก๊สก็สองร้อยห้าสิบนะครับ อ่า speed loader หนึ่งร้อย ซิลิโคนหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วค่าส่งสามร้อยนะครับ ค่าส่งมันจะอยู่ประมาณสามร้อยสามสิบ สามร้อยสี่สิบ ถึงถึงสี่ร้อยอ่ะ เพราะมันหนักสามโลกว่าเนาะ แต่เราจะคิดแค่สามร้อยพอนะครับ ก็ถูกต้องครับ จะเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ชุดพร้อมเล่นรวมส่ง อ่ะ อันนี้คือราคาทั้งหมดรู้แล้วนะ มา เรามาใส่แก๊สเล่นกัน ผมจะแนะนำตัวนี้ก็คือตัว Speed Loader <coughs> นะครับ Speed Loader ก็คือตัวที่ช่วยโหลดลูก วิธีการก็มันจะอยู่ในแพ็กเกจตัวนี้เนาะ แกะออกจากแพ็กเกจนะครับ ก็เอาลูก มาใส่ใน Speed Loader มันจะใส่ได้ทีละ อ่ะ มันจะค่อนข้างเร็วกว่านะครับ มันจะใส่ได้ทีละ แปดสิบ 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 นัดนะครับ แปดสิบ เม็ด แล้วก็ปิดฝา เสร็จปุ๊บ จับปากนี้ครับ จับมือซ้ายขวาอย่างนี้ ประกบ แล้วก็กด เห็นไหม ดีกว่าไหม เพื่อนๆก็ไม่ต้องมานั่งหยอดละ กดลงไป โอ้เยอะเหมือนกันนะ ใส่ได้เกิน สามสิบ นัดเพื่อนๆ น่าจะ น่าจะใส่ได้ถึง ไม่ลงละ ถ้ากดไม่ลงคือเต็มแล้วนะครับ น่าจะใส่ได้ถึง สี่สิบ นัดแล้วนะ สี่ถึงห้าสิบ นัด อ่าจริงๆมันมีวิธีการ เล่นวิธีการ นี่ครับแต่เป็นภาษาไต้หวันนะครับ เป็นภาษาไต้หวันหมดเลย แล้วก็มีไดอะแกรมให้ มีวิธีการบอกหมดเลยวิธีการเล่น ก็ค่อนข้างโอเคนะครับนี่ มา ใส่ได้อยู่ประมาณ สี่ถึงห้าสิบ นัด ใส่ลูกเรียบร้อยแล้วนะครับด้วย speed loader ของเรา ต่อไปใส่แก๊สครับเดี๋ยวแกะแก๊สใหม่เลยเนาะ จะเสร็จละจะเสร็จละ วิธีการใส่แก๊สก็นี่ครับ อันนี้คือวาล์ววาล์วเติมนะครับเติมแก๊สตรงนี้ อันนี้คือวาล์วจ่าย เดี๋ยวบอกนิดนึงเดี๋ยวจะถามไอ้ตัวนี้คืออะไร ไอ้ตัว ที่เราสไลด์เนี่ยครับถ้าสไลด์ไปด้านหลังเนี่ยวาล์วมันจะถูกเปิดอ่าตัวตัวดันล็อกวาล์วมันจะถูกเปิดออกนะครับมันจะทำให้ตัวตีแก๊สต่อแก๊สอะหรือว่าเข็มอะมันจะตีแก๊สตรงนี้แต่ถ้าเกิดเรา จะ save นะครับ save แม็ก save ปืนก็เขี่ยมาด้านหน้าแบบนี้ save ปืนกลัวคนอื่นมาเล่นเราก็เขี่ยมาด้านหน้าแบบนี้ครับตัวนี้มันจะ ดันขึ้นมาเพื่อ save ตัวตีแก๊สไม่ให้ตีตีวาล์วแก๊สนะครับดังนั้น ก็จะกลายเป็นว่าปืนก็จะยิงไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นจุด save ของปืนอีกหนึ่งจุด ดันลงดีกว่าเนาะ แล้วก็วิธีการเติมแก๊สก็ กดลงตรงๆนะครับ จับตั้งขึ้นแบบนี้คว่ำหัวกระป๋องลงนะวิธีการเติมถ้าเติมแบบนี้คือเติมแบบผิดนะครับ อ่ามา กดลงตรงๆ เนี่ยนับในใจหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า ถ้าฟังดีจะได้ยินเสียงแก๊สวิ่งลงกระป๋องนะครับเอ่อจากกระป๋องแก๊สวิ่งเข้าแม็กนะครับ นี่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้า เติมอยู่นี่ประมาณหกถึงเจ็ดครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าเต็มละ เอาง่ายๆว่าถ้ากดแล้วไม่ได้ยินเสียงแก๊สวิ่งเข้าแมกกาซีนถือว่าแรงดันในแก๊สกับแมกกาซีนเท่ากันแล้วนะครับก็คือถือว่าเต็มประมาณนี้เดี๋ยวคนที่เล่นปืนแก๊สใหม่ๆก็อาจจะยังงงๆอยู่วิธีการเติมแก๊สแต่เล่นไปสักพักเพื่อนๆจะเริ่มชิน นะครับก่อนที่จะไปยิงมาครับ ผมลืมเมื่อกี้แกะแล้วก็ลืม แกะอีกรอบหนึ่งดันนะครับขออนุญาต เพื่อนๆลองสังเกตดูนี่ผมยังไม่ได้พ่นซิลิโคนนะโรงงานเขาใส่น้ำมันซิลิโคนหล่อลื่นมาแล้วนะครับ เนี่ยฉีดตรงนี้ชุดพวกชุดยิงชุดสปริงพวกนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าปืนแก๊สมันชอบตัวซิลิโคนอยู่แล้วนะครับยิ่งเป็นปืนเหล็กทั้งกระบอกแบบนี้ด้วยนะครับ เป็นปืนเหล็กทั้งกระบอกแบบนี้ยิ่งยิ่งต้องการน้ำมันซิลิโคนหล่อลื่นนะครับ ผมแนะนำให้ฉีดตัว ลูกสูบ มันมีหลอดให้ใช่ไหมมีฉีดตัวลูกสูบฉีดตัวชุดพวกลูกลำเลื่อนแต่ไม่แนะนำให้ฉีดเข้าไปในเรือนฮอปตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ควรนะครับถ้าฉีดแล้วลูกมันจะวิ่งสเปะสปะนะครับเราฉีดก็คือฉีดผ่านๆแบบนี้ประมาณนี้นะครับหรือจะฉีดทั้งตัวก็ได้ เพราะตัวปืนเป็นเหล็กใช่ไหม หรือจะฉีดทั้งตัวปืนเลยก็ได้อย่างนี้ นะครับ ป้องกันสนิมไล่ความชื้นเนาะ ให้ปืนดูใหม่ดูเงางาม เห็นไหมฉีดแล้วก็ดูหล่อขึ้นเลย ประมาณนี้ มาเรามาดูความแรงกันครับ แล้วก็จบคลิปไปพร้อมๆกัน วิธีการใส่ก็ แบบนี้นะครับ สี่สิบห้า ตรงๆอย่างนี้ไม่เข้านะ ไม่ใช่ เอ็ม โฟร์ นะ เวลาใส่ก็ใส่ตัวล็อกข้างหน้าก่อนนิดนึง เอียงประมาณนี้ สี่สิบห้า องศาแล้ว ดันเข้าไปเลย พอเข้าใจเนาะ แล้วมันจะดังแจ๊บแบบนี้ คือต้องเกาะข้างหน้านี้ให้ได้ก่อน แล้วก็ดันเข้ามา ครับ โอเค โอ้เดี๋ยวนะ <laughs> ผม ผมลืมล็อกตัวนี้ กดเข้าไป แล้วก็ ล็อก เคาะลงแบบนี้ โอเคนะครับ มา ขึ้นคันชักครับ เดี๋ยวเรายิงเป็น semi ก่อนเนาะ ข้างล่างสุดนี้ semi นะครับ ถ้าเกิดตรงกลางนี่เป็น auto มาดูความแรงครับ เปิดเครื่องวัดก่อนนะครับ โอ้ แม่เจ้า เต๋าครับ สี่ร้อยห้าสิบ เต๋า พี่ขอยิงน้องเต๋าหน่อยได้ไหมครับ สี่สี่เจ็ด พี่ชายถ่ายหน้าจอไว้หน่อย กดปุ่มสีขาวตัวนี้ โอเคครับ กดอีก อ่า โอเคนะครับ มา นัดที่สามก็ สี่สี่เจ็ด เดี๋ยวลอง ลอง ลองยิง full auto ดูนะครับ ว่ามันจะจับ rate ball ได้ไหม เครื่องวัด เออ ประมาณ เก้า บอลต่อวินาทีนะครับ ก็ สี่ร้อย บวก อ่ะ ขออนุญาตน้องชายมาทางนี้ น้องชายมาทางนี้ ให้ดู recoil นะครับ ตรงนี้นะ จับตาดูตรง recoil ตรงนี้ดูนะครับ อันนี้คือ auto นะ ลงมาที่ semi นะครับ auto หมดแล้ว ลูกหมดละ ลูกหมดแล้วนะครับ แต่ก็ยังยิงเล่นได้ เนี่ย มี recoil โอ้ ถือว่ายิงได้หลายแม็กเหมือนกันนะเนี่ย หมดละนะครับ โอเค ประมาณนี้ เป็นไงบ้างครับ ปืนยาวแก๊ส เอ เค ยิงมันยิงสนุกเลยนะครับ recoil ที่แบบว่า แน่นๆน่ะกระแทกแก้ม อารมณ์คือแบบถ้าเกิดประทับเล็งดีๆ กระแทกแก้ม ใช้คำว่ากระแทกแก้มเลย ก็จบไปอีกหนึ่งรีวิวครับสำหรับปืน ยาวแก๊ส เอ เค เจ็ดสี่ ยู ผมว่ามันราคามันน่ารักนะครับ แล้วก็คุ้มค่าเพราะว่าตัว บอดี้มันเป็นบอดี้เหล็กทั้งตัวครับ แต่ถ้าเป็นตัว เอ็ม โฟร์ ก็บอดี้จะเป็นอลูมิเนียมเนาะไม่ได้ถ้า เอ็ม โฟร์ ของ ดับเบิลยู อี เนี่ย upper lower บนล่างเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียม นะครับ แต่นี่ก็ ทำมาค่อนข้างโคตรหล่อนะครับ เพื่อนอะไรที่สนใจนะครับ เพื่อนๆอะไรที่สนใจแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับ จะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้น เพื่อนๆสามารถแอด Facebook หรือแอด ไลน์ เข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมกับพวกเราได้นะครับ ในเรื่องรายละเอียดเพิ่มเติม เช่น อยากซื้อแก๊สเพิ่มเป็นสองกระป๋องนะครับ หรือว่าจะซื้อแค่ปืนอย่างเดียว ก็ค่าส่ง สามร้อย ครับ ก็ หนึ่งสามห้าศูนย์ศูนย์บวกสามร้อย ค่าส่งนะครับ ถ้าเอาชุดพร้อมเล่นเพื่อนๆบวกไปอีก หนึ่งพัน นะครับ ประมาณนี้ วันนี้ขอจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่ติดตามชมกันจนจบครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ